ปูม้า
ปลาจะมี
ค่ะ
ปลาทูครับปลาทูปลาทูน่าทานสดๆเลยนะครับดูตาเลยครับ
มี จะเล็ก
ใสๆครับ ปลาทูนะครับ อันนี้สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับพ่อค้าหน้าหวานพงษ์ลูกชิ้นปลา Channel สวัสดีทุกๆคนนะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ผมพามาอยู่ที่ ร้านอาหารทะเลนะครับมาจากประจวบใหม่ๆนะครับ เป็นอาหารทะเลสดๆใหม่ๆเลยครับมาขายหนึ่งอาทิตย์ขายสองวันนะครับวันศุกร์กับวันเสาร์นะครับเรามาดูว่ามีปลาอะไรบ้างนะครับเรามาเริ่มจากฝั่งนี้นะครับอันนี้จะเป็นปลาแดดเดียวนะครับ เป็นปลาแดดเดียว ปลานี้ปลาอะไรครับตัว
อ่าปลาช่อนทะเล
ปลาช่อนทะเลนะครับอันนี้เป็นปลาช่อนทะเลครับตัวใหญ่มากเลยครับ อันนี้ก็เป็นปลากระเบน ปลากระเบน ปลานี้เป็นเนื้อปลาอะไรเหรอครับ
ปลาลิว
ปลาริวกิวอันนี้เป็นเนื้อปลาริวกิวนะครับนี่ นี่ครับ แล้วก็อันนี้เขาเรียกปลา
อันนั้นปลาซาลาเปา
ปลาซาลาเปานะครับ ปลาซาลาเปาแล้วก็มีปลาทูนะครับปลาทูแดดเดียวนะครับตากแห้งแดดเดียว นี่อันนี้จะเป็นปลาทรายหรือเปล่าปลาทรายขาวหรือเปล่า อันนี้
อันนั้นปลาแดง
ปลาทรายแดงปลาทรายแดงนะครับอันนี้คือแดดเดียวหมดเลยใช่ไหมครับป้า
ปลาแดง ค่ะ
อันนี้จะเป็นปลาหมึก ปลาหมึกแดดเดียว ปลาหมึกแห้งครับไม่แดดเดียวปลาหมึกแห้ง ถูกมากครับเจ็ดสิบห้าบาท จะมีแบบไซส์เล็กนะครับแล้วก็ ไซส์ใหญ่ครับแปดสิบครับ แปดสิบตัวใหญ่มากนะครับตัวใหญ่ ลูกค้าเยอะนะครับเพราะ ป้าจะมาขายสองวันครับวันศุกร์กับวันเสาร์ มาจากประจวบเลยใช่ไหมครับป้า
ค่ะ
มาจากประจวบ
มาจากปรานบุรี
ปานบุรี มาจากปานบุรีเนี่ยครับสองวันนะครับลูกค้าประจำจะเยอะมากเลยครับ อันนี้เป็นปลาหมึกครับ น่ากินมากครับอันนี้เป็นปลาหมึก นี่ปลาหมึก
มาจากทะเลสดๆทีเดียว
มาจากทะเลสดๆเลยนะครับป้าบอกครับ
สุดทีเดียวเข้ามาเข้ามา
ขึ้นจากแพก็มาเลยใช่ไหมครับป้า
ใช่
อันนี้เขาเรียกปลาหมึกอะไรนะครับปลาหมึก
ปลาหมึกกล้วย
ปลาหมึกกล้วยนะครับ อันนี้เป็นกุ้ง อันนี้กุ้ง
กุ้งทะเล
กุ้งทะเลนะครับกุ้งทะเล โอ้มีแต่น่ากินทั้งนั้นราคาไม่แพงนะครับถูกมากนะครับ อันนี้จะเป็นหอยเชลล์ใช่ไหมครับป้า
ใช่
หอยเชลล์อันนี้หอยเชลล์ขายยังไงครับ
ร้อยเจ็ดสิบ
โลละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทครับ
ที่แพ้ก็ร้อยเจ็ดสิบแล้วนี่ในหนูลูกค้าประจำ
ครับ อ่าป้าบอกว่าที่แพก็ร้อยเจ็ดสิบแล้วนะครับอันนี้มาลูกค้าประจำนะครับมาซื้อก็ให้ร้อยเจ็ดสิบครับเนี่ยผมชอบกุ้งมากครับกุ้งตัวใหญ่มากครับ กุ้งตัวใหญ่มากครับ ดูเลยครับไซส์ใหญ่ครับ สามร้อยหกสิบบาทครับ
ที่อื่นไซส์เนี้ยสี่ร้อยห้าสิบ
ใช่ คือป้าบอกว่าที่อื่นไซส์ใหญ่อย่างนี้สี่ร้อยห้าสิบนะครับนี่คือป้ามาจากแพโดยตรงนะครับ
ที่นานาเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบ
ครับ อันนี้ปลาหมึกใหญ่นะครับปลาหมึกยักษ์ครับ สามร้อยถูกทั้งนั้นเลยครับกุ้ง เรามาดู ฝั่งปลาบ้างนะครับฝั่งปลามีอะไรบ้างนะครับ ปลาจะมี ปลาทูครับปลาทูปลาทูน่าทานสดๆเลยนะครับดูตาเลยครับ ใสๆครับ ปลาทูนะครับ อันนี้จะเป็นปูไข่นะครับปูไข่ ปูไข่ตัวใหญ่มากครับ ดูครับสดจริงไหมครับดู สดมากครับ
อร่อยเนี่ย
อันนี้จะเป็น เป็นปูม้าครับปูม้าตัวใหญ่ครับ
สี่เป็นสามร้อยแปดสิบสี่
ปูม้าตัวใหญ่มากครับ นี่ ปูม้า อันนี้ปลาทรายแดงครับ ปลาทรายแดง
เก้าร้อยเก้าเก้าสิบอ่ะพี่ สองร้อยเก้าสิบเก้าสิบอ่ะ
อันนี้ อันนี้ปลาคือ จำ
ก็สามแปดศูนย์
ปลานี้เรายังไม่รู้นะยังไม่ได้ถามลุงนะครับพอดีลูกค้าเยอะครับ โทษนะครับเลือกได้เลยครับลูกค้าเยอะจริงๆครับ นี่ครับ ลูกค้าเยอะมากครับ ขายสองวันอ่ะมาดูฝั่งนี้ครับ อันนี้จะเป็นปลา นี่ครับ ฝั่งนี้จะเป็นปลาไซส์ใหญ่นะครับ อันนี้ปลาน้ำดอกไม้ครับ แล้วก็ปลาอินทรีครับตัวใหญ่ดูเนื้อเลยครับ อันนี้จะเป็นปลากระพงนะครับ อันนี้เนื้อปลากระพงใหญ่ครับ เนื้อปลากระพงใหญ่แล่ไว้นะครับคือ คือป้าลุงเขาจะแล่ให้เลยนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนอยาก อยากแล่ เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นได้เลยครับ ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กมีนะครับ สดสดจริงครับสดจริงเนี่ยครับ
จ่ายตังค์เลยสองแปด
โอเค
แล้วรับตังค์
บอกว่าถ้ารวมแบงค์ยี่สิบด้วยได้
นี่ครับ เนี่ยทำให้ใหม่ๆเลยนะครับแล่ให้ใหม่ๆเลยครับ ขายด้วยแล่ด้วยนะครับ มาสองวันนะครับสองวันเสาร์กับศุกร์เสาร์นะครับ ศุกร์เสาร์ครับ เห็นไหมครับ
สอง
อันนี้จะเป็นปลา ปลากระพงนะครับปลากระพง ปลาอินทรีตัวเล็กครับ ลูกค้าเยอะมากครับดูครับ นี่ ลูกค้าเยอะ จริงๆครับ คือเราจะยังไม่ถามพ่อค้านะครับ เพราะว่าเขายุ่งๆครับนี่ ดูเลยครับนี่ ลุงก็จะทำให้ อันนั้นจะเป็นปลาดาบนะครับปลาดาบ นี่ครับปลาดาบตัวนี้แหละครับนี่ ปลาดาบ อันนี้ ปลาจระเม็ดขาวจระเม็ดดำนะครับ แล้วที่ ปลากระเบนตัวใหญ่มากครับดูครับสดสดครับ สดมาก อันนี้ปลาทรายขาวครับ ทรายขาวทรายแดง ทรายแดงครับ นี่ปลาสำลีครับปลาสำลี ปลานี้เขาเรียกปลาอะไรนะครับ
ปลา แก้มบาง
อะไรนะครับ
แก้มบาง
ปลาแก้มบางนะครับ
ใบขนุนเขาเรียกสองอย่าง
ปลาแก้มบางปลาใบขนุนนะครับปลาขนุนใบขนุนนะครับตัวบางๆครับ นี่ครับ คือกุ้งปู ปูตัวใหญ่มากครับ นี่เอาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ปูม้าตัวใหญ่สดๆครับ สด ทุกอย่างครับก็มาจากแพก็มาตลาดเลยนะครับ นี่ นี่ทั้งแบบ ตากแห้งนะครับแดดเดียวครับนี่ มีแดดเดียวครับ ปลากระเบนปลาช่อนทะเลครับ นี่ มีหมดทุกอย่างครับปลาหมึกสองไซส์ครับมีไซส์ใหญ่ไซส์เล็กครับ ไซส์ใหญ่ไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่ใหญ่มากครับ นี่กุ้งแบบเสนอมากเลยครับนำเสนอกุ้งตัวใหญ่มากครับ ราคาถูกครับลูกค้าจะเยอะมากครับ นี่ตัวใหญ่ไหมครับ ใหญ่มากครับ แล้วก็หอยเชลล์นี่ขึ้นมาใหม่ๆครับขึ้นมาจาก ปลาหมึกกล้วยนะครับปลาหมึกกล้วยครับ สดจริงๆครับสดใหม่ทุกวันดูครับ จะมาขายเฉพาะวันวันศุกร์กับวันเสาร์นะครับ แวะมาได้เลยครับตลาดนัดครบวงจรครับ รังสิตนครนายกห้าสิบหกครับนี่ ร้านอยู่ติดถนนเลยนะครับนี่เข้าซอยนี้ครับซอยกลางตรงร้านพ่อค้านี่แหละครับ นี่
ไข่นั่นน่ะไข่เต็มกระดองเลย
มาเลยครับลูกค้าเยอะครับ ส่วนมากจะเป็นลูกค้าที่มาซื้อแบบ ซื้อแบบใส่ถังไว้ที่บ้านครับ เพราะว่าของลุงเขาจะสดแล้วก็ถูกครับเพราะมาจากแพเลยครับ มาจากแพ ไม่แพงครับ ดูขึ้นจากถังใหม่ๆสดๆปลาหมึกครับปลาหมึก
น่ะตัวเมีย เสี่ยงเอาไข่ไม่ไข่แต่อันนู้นน่ะไข่แน่ๆ อันนั้นตัวผู้
เรามาดูอีกครั้งนะครับฝั่งนี้จะเป็น ปลาแดดเดียวครับปลาแดดเดียวนี่ปลาแดดเดียวฝั่งปลาแดดเดียวนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นปลาแดดเดียวมีปลาหมึกด้วยนะครับปลาหมึกแห้งก็มีนะครับสดๆนะครับ ตากแห้งๆแล้วก็เป็นปลาหมึกสดครับอันนี้จะเป็นปลาหมึกกล้วยนะครับปลาหมึกกล้วย อันนี้จะเป็นกุ้งครับ กุ้งไซส์เล็กครับกุ้งทะเลไซส์เล็กนะครับ อันนี้จะเป็นหอยเชลล์ครับหอยเชลล์หอยเชลล์ หอยเชลล์อันนี้จะเป็นกุ้งตัวใหญ่มากเลยกุ้งตัวนี้ ไซส์นี้ใหญ่มากเลยครับ นี่ลุงก็จะโรยน้ำแข็งนะครับ
ปลาน่ะปลากระเบนปลาเค็มปลา
อ่า นี่ อืมมาได้เลยนะครับติดต่อได้นะครับ มาที่ตลาดนัดครบวงจรครับ ร้านอาหารทะเลครับ นี่ปลาหมึกตัวใหญ่มากครับ ไซส์ใหญ่สามร้อยเองครับ กุ้งนะครับ
อ่ะ
นี่ยกให้ดูเลยป้ายกให้ดูใหญ่จริงหรือเปล่าครับตัวใหญ่มากครับ นี่
ตอนนี้โลแล้ว
โลนึงได้มั้งป้าบอก
เนี่ย
ไหนป้าชั่งให้ดูเลยครับ
โลสาม
โลสามนะครับ โลสาม
ไข่ ไข่ตัดหนวดไปกิน
<laughs> ป้าบอกใครตัดหนวดไปกินนะครับตัวใหญ่มากจริงๆโลสามนะครับ
เนี่ยคนเรือแหงตัดหนวดไปกิน
อ่า ป้านี้ออกออกมาตั้งแต่กี่โมงครับออกจากออกจากแพนี้
อ่าขายบ่ายโมงอ่ะ
ขายบ่ายโมงครับก็ต้องออกจากนู่นโหกว่าจะมาถึงนะครับจากประจวบเลยครับ พอมาก็เจอป้าเลยนะครับ ป้าก็จะมาจัดร้านนะครับ อันนี้จะเป็นปูครับมาที่ปลาทู ปลาทู ปูไข่นะครับปูไข่
ปูทะเลไข่ปูม้า
ปลา ปูม้านี่ปูม้าตัวใหญ่มากครับยำนึ่งผัดอร่อยแน่นอนครับตัวใหญ่เนื้อแน่นๆครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาทราย ทรายแดง อันนี้ปลาใบขนุน ปลาบอกเป็นปลาใบขนุนนะครับอันนี้ปลาสำลีครับ ปลาสำลี อันนี้เป็นปลาทรายขาว อันนี้เป็น ปลาจระเม็ดจระเม็ดขาวนะครับนี่จระเม็ดขาว อันนี้เป็นปลาจระเม็ดดำ อันนี้ปลาดาบลาว ปลาดาบนะครับดาบปลาดาบนี่ตัวยาวมากครับ ตัวยาว อันนั้นปลากระเบนครับนอนอยู่ข้างในเป็นปลากระเบนครับ มากากระเบนก็เป็นปลาอินทรีครับ ตัวนี้ตัวเล็กไซส์เล็กครับ แล้วก็เป็นปลากระพงนะครับ ปลากระพง นี่ปลากระพงครับ แล้วก็ปลา น้ำดอกไม้ครับนี่ปลาอินทรีตัวใหญ่ครับ อันนี้ที่เป็นเนื้อนี่ครับอันนี้เนื้อปลากระ เนื้อปลากระพงนะครับ เนื้อปลากระพงครับ นี่ครับ แผงใหญ่ครับแผงยาวนี่ ฝากร้านอาหารทะเลจากประจวบเลยนะครับตลาดนัดครบวงจรครับรังสิตนครนายกห้าสิบหกนะครับปากทางเข้าวัดจันทร์สุขครับนี่ เข้ามาซอยเนี่ยร้านอยู่ข้างหลังครับ มาได้เลยนะครับ เดินเข้ามาซอยนี้นี่เดินเข้ามาเลยครับ มีแร่ให้ด้วยนะครับ แร่ให้ด้วยพ่อค้าก็นั่งรอครับ นี่ครับ มีปลาสดๆจากประจวบคีรีขันธ์นะครับ จากแพโดยตรงนะครับราคาถูกครับ ลูกค้าประจำก็จะเยอะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พ่อค้าด้วยนะครับพบกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ